สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่น้องคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกแต่ละรอบนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบให้รอดูมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เลยส่วนคู่ด้านบนเป็นการหาความน่าจะเป็นเท่านั้นนะคะทุกท่าน ถ้าชอบคู่ หนึ่งน้อยจะมีทั้งหมดหกคู่หกเจาะนะคะทุกคนก็ค่อยมาดูกันนะคะแต่ตอนนี้เรามาดูวันที่สามก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่สามนะคะทุกท่านขาใจให้เด่นเฉพาะกิจแปดและเจ็ดมาศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง หกนะคะทุกท่าน มาเด่นเจ็ดนะคะคู่ตัวเจาะไม่มาแต่คู่ด้านบนมาเจ็ด สอง สอง เจ็ด หนึ่ง หก หก หนึ่งนะคะพี่น้องมือนี้นะคะนอยกาชาติใจให้สองและหนึ่งมาแปด สี่ หก สอง หกวันนี้เด่นมาสองนะคะทุกคนเข้าคู่ตัวเจาะนะคะหก สอง สอง หกเนาะค่ะ นอยพิเศษใจให้เจ็ดและหกมาแปด เก้า แปด ห้านะคะทุกคนวันนี้สามตัวโต๊ดมานะคะทุกคน อ่า ห้า แปด เก้านะคะทุกคนค่ะเก้า แปด ห้าเนาะพี่น้อง เด่นมาเก้า เจ็ดนะคะเด่นมาเจ็ดคู่ตัวเจาะไม่มาเข้าคู่ด้านบนเจ็ด เก้านะคะทุกท่าน ทีนี้คู่ตัวเจาะมัดรวมมานะคะทุกคนห้าก็คือแปด ห้า ห้า แปดนะคะน้อยปกติใจให้สามและสองมาสอง หนึ่ง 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 แปดพี่น้องวันนี้ เด่นแยกหลุดนะคะทุกคนสำหรับน้อยปกติคู่ด้านบนมาแปด หนึ่ง หนึ่ง แปดพี่น้องคะ วี ไอ พี ใจให้หกและห้ามา เก้า แปด แปด ห้า เจ็ดเด่นมาห้านะคะทุกคนเข้าคู่ตัวเจาะอีกครั้งเจ็ด ห้า ห้า เจ็ดมาตัวกลับนะคะทุกคนวันนี้ มัดรวมก็ไหลประปายนะคะทุกคนแต่ว่ามาแต่ห้านะคะทุกคนแต่ว่าสามนั้นหลุดหมดนะคะ เลขเด่นประจำวันแปดมากี่นอยมา หน่อยพิเศษแล้วก็ หน่วยปกติหน่วย วี ไอ พี นะคะทุกคนสามหลุดหมดเลยนะคะทุกคนค่ะ ไปต่อลุ้นต่อนะคะทุกท่านวันที่สี่นะคะ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ถามว่านะคะ เอาตัวเลขมาจากไหนอย่างไรนะคะตัวเลขก็คือใจเอาสถิติของตัวเลขเมื่อวานนี้มาคำนวณนะคะ ส่วนสูตรการคำนวณนั้นถ้าท่านอยากได้จริงๆท่านก็ สามารถทักไลน์มาได้นะคะที่ ไอ ดี ไลน์ เจ เอ ไอ สองสองหนึ่งหนึ่ง นะคะทุกท่านสูตรใจก็คำนวณคิดเองเนาะค่ะเนาะคำนวณคิดมาเองมาหลายปีแล้ว สองสาม ปีแล้วนะคะทุกคนก็มีวันเข้าวันหลุดนะคะสำหรับวันที่สี่ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่สามมาสี่ตัวบนนะคะ นอยปกติหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนอยพิเศษสี่เก้าแปดห้านอย วี พี สองเก้าแปดแปด หนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่บวกเก้าบวกแปดบวกห้าบวกสองบวกเก้าบวกแปดบวกแปดได้ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดลบหนึ่งเหลือห้าสิบเจ็ดบวกหนึ่งได้ห้าสิบเก้านะคะทุกท่าน ห้าสิบเจ็ดคือผลลบห้าสิบเก้าคือผลบวกนะคะต่อไปนี้ถ้าใครอยากได้สามตัวก็ห้าเจ็ดหนึ่งถึงห้าเจ็ดเก้า ห้าแปดหนึ่งถึงห้าแปดเก้า ห้าเก้าหนึ่งถึงห้าเก้าเก้านะคะทุกท่านถ้าใครอยากดูสูตรการคำนวณ สามตัวก็สามารถเข้าไปที่หน้าช่องได้เลยใจทำเพลย์ลิสต์ไว้ให้แล้วนะคะทุกคนปรับปรุงล่าสุดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเนาะค่ะทุกคน แต่ตอนนี้เรามาดูสองตัวก่อนนะคะทุกท่านใครอยากได้สอง สองตัวมาจากไหนเจ็ดแปดเก้านะคะทุกคนความน่าจะเป็นคือตัวท้ายนะคะเจ็ดแปดเก้า เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า นะคะทุกคน คู่ด้านบนห้ามเอาทุกคู่นะคะทุกคนให้ดูแต่ละนอยก่อนนะคะถ้าชอบคู่เนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งนอยจะมีทั้งหมด หกคู่นะคะทุกคนมาดูค่ะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้าเจ็ดมักเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะแปดหนึ่งถึงแปดเก้า แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าแปดนะคะทุกคนเก้าหนึ่งถึงเก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะทุกคนตัวที่เป็นตัวกลับนะคะทุกคนขาใจกับบวงเนาะพี่น้องยันไร้ตานะคะทุกคน ค่อยมาดูนะคะทุกคนค่ะเด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะอยู่ที่เลข แปดและเลขเจ็ดนะคะทุกท่าน เด่นกาชาดนะคะ เด่นกาชาดอยู่ที่เจ็ดและหกนะคะทุกท่าน เด่นพิเศษค่ะ หนึ่งและศูนย์ เด่นปกติสามและสอง เด่น วี ไอ พี สี่และสาม มาดูตัวเจาะของแต่ละนอยกันค่ะ นอยเฉพาะกิจแปดและเจ็ดนะคะทุกท่านตัวเจาะมีอะไรบ้างมีทั้งหมดหกคู่นะคะ เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด แปด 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 เก้า แปดแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่านกาชาดเจ็ดและหก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด พิเศษหนึ่งและศูนย์ตัวเจาะเจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่งนะคะส่วนศูนย์ คู่ด้านบนไม่มีศูนย์ประจำวัน พุธนะคะทุกคนก็คือศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์อีกครั้งนะคะสามารถใช้ได้ทั้งวันก็คือ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์แล้วแต่ความชอบนะคะนอยปกติสามและสอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สามนะคะ วี ไอ พี สี่และสาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่นะคะทุกท่านนี่ก็คือ แต่ละนอยนะคะทุกคนค่ะทีนี้เรามาดูมัดรวมค่ะมัดรวมก็จะมีทั้งถ้าไม่ชอบแต่ละนอยก็มัดรวมจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อวันนะคะทุกคน มัดรวมประจำวันที่สี่กันยานะคะอยู่ที่เลขเก้าและเลขสองเรามาดูคู่มัดรวมกันนะคะคู่มัดรวมจะมีทั้งหมดหกคู่เช่นกันก็คือเจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า เก้าชอบหรือไม่ชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ดุลพินิจของท่านแต่ละบุคคลนะคะทุกคน เดี๋ยวใจขออนุญาตเขียนวันที่สักครู่นะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำยังไงนะคะให้ เอฟ ซี ทุกท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวมได้เลยใจทำให้ดูหนึ่งนอยนอยต่อไปท่านทำเองนะคะวันเข้าวันหลุดเหมือนกันเนาะค่ะทุกคนเช่นนอยเฉพาะกิจแปดและเจ็ดมัดรวมเก้าและสองเป็นแปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า แปด แปด สอง สอง แปดนะคะ เจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ดอย่างนี้เป็นต้น นะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะเลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะสำหรับวันพุธ ไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนเรามาสังเกตน้อยไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนทีนี้นะคะ ถ้าสมมติเด่นแยกนะคะทุกคนหลุดมาตั้งแต่น้อยแรกน้อยสองน้อยสามน้อยกิจน้อยชะน้อยกาชาดน้อยพิเศษหลุดหมดเลย ให้ เอฟ ซี ทุกท่านสังเกตนะคะว่ามัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันไหลตัวไหนไหลให้ตามตัวนั้นแต่ว่าถ้าไม่ไหลเลยให้ทุกท่านหยุดนะคะวันต่อมาค่อยมาตามใหม่ถามว่านอยสุดท้ายนอยปกตินอย วี ไอ พี มีสิทธิ์เข้าไหมถ้าอยากตามก็ตามได้แต่อย่าอย่าตามหลายนะคะพี่น้องสิทธิ์หลุดนั้นจะมากกว่าสิทธิ์เข้านะคะทุกคนก็คือแหกบดีแล้วพี่น้องคะก็เข้ายากนะคะทุกคนบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดเหมือนกันนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่านค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคโชคมันหมันสุขสุขคนนะพี่น้องสวัสดีค่ะ